ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นครับสำหรับน้องบีน่า อินทชัยนะลูกสาวคนเก่งของแม่นานาและพ่อเวนะครับ ได้ออกซิงเกิลแรกในชีวิตแล้วนะกับเพลง Sunday เพลงน่ารักน่ารักสไตล์สดใส ที่ได้ Daddy Way ครับรับหน้าที่เป็น Executive Producer แต่ด้วยโควิด สิบเก้า ครับทำให้การเรียนเต้นของบีน่านะต้องปกติเนี่ยจะเข้าคลาสเรียนกับครูอู๋ เปรมจิตเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไปเพราะว่าต้องมาเรียนแบบออนไลน์อยู่ที่บ้านแทน ทีมข่าวก็ได้พูดคุยกับครูอู๋ครับถึงการปรับตัวในการเรียนออนไลน์ ซึ่งระหว่างนั้นน้องบีน่าต้องเข้าคลาสเรียนพอดี ระหว่างไปพักผ่อนกับพ่อเวแม่นานาที่ต่างจังหวัดด้วยบรรยากาศนะฮะก็ดูบรรยากาศกันว่าจะเป็นอย่างไรชมกันหน่อยครับ
แต่ว่าสอนให้ ให้เด็กๆเขามีชิ้นงานแล้วก็ Do my dance. The next one is pose. It's a, like a different pose that anyone can pose in different pose, alright? ให้ทาย
คลาสเรียนครับน้องบีน่าก็เผยว่าชอบเรียนแบบออฟไลน์มากกว่า เพราะว่าเรียนออนไลน์เนี่ยค่อนข้างยาก มีอุปสรรคใหญ่เลยคือการ delay ของสัญญาณครับ แล้วก็ต้อง อ่ากลับกล้องนะครับเพื่อให้เห็นภาพที่ตรงกันด้วยนะครับ
มือขวา
ถูกต้อง
ก็อยากเจอครูมากกว่า หนูก็เต้นเอาเหมือนครูเอามือซ้ายขึ้น แต่ว่าหนูเอามือขวาขึ้นเพราะหนูเห็นว่าเป็นมือ
อ๋อถูก
แล้วก็หนูก็ไม่รู้
อะไรคือความยากที่สุดสำหรับบีน่าคะ
โฟกัส
และสิ่งที่ยากสำหรับการเรียนเต้นออนไลน์คืออะไรคะ เมื่อกี้เมื่อกี้บีน่าบอกว่าเวลามือขวามือซ้ายมัน opposite กันใช่ไหมคะ มันยากนิดนึง ถูกไหมคะ โอเค แล้วมีอย่างอื่นด้วยไหมคะ
มีอย่างอื่นด้วยค่ะ บางทีอินเทอร์เน็ตไม่ดีหนูไม่ได้เห็น หนูไม่เห็นครู มันจะยากที่หนูก็จะเต้นยากเพราะว่าครูแค่บอกกับเสียงหนูไม่เห็นครู
เพราะเด็กอยู่
ด้านทางครูอูเองนะก็บอกว่าเรียนออนไลน์เป็นเรื่องที่ต้องปรับตัวและปรับแผนการสอนใหม่ เพราะจำกัดด้วยเรื่องเวลาก็ยอมรับว่าการสอนออนไลน์ต้องใช้พลังเยอะมาก แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่เราต้องเรียนรู้และอยู่กับมันครับ
โอ้ left ค่ะ Go ตอนที่เป็นออนไลน์รอบสองอะอูก็ถึงกับแบบมันไม่เหมือนตอนรอบแรกนะคะ มันมันรู้สึกเหนื่อยกว่า เพราะมันรู้สึกว่าเราเหมือนเราผ่านสงครามมาแล้วอะเราผ่านสมรภูมิมาแล้วอะ แล้วแบบเรารู้สึกว่าเราเราไม่คิดว่าจะต้องกลับมาใช้อันนี้ในเวลาเนี้ยค่ะ มันเหนื่อยมากออนไลน์อะค่ะ มันไม่มีเวลาพักเลยเพราะว่าถ้าเกิดมันติดกันเลย เสร็จแล้วเนี่ยบางทีร้อนในเลยเพราะว่าต้อง project เสียง พอเรารู้ว่าประสิทธิภาพไม่เท่า และเราจะไปตั้งโจทย์ว่าทำไงให้ประสิทธิภาพมันเท่า เราก็เลยเพิ่มขั้นตอน ใช่ไหมคะขั้นตอนที่สื่อสารก่อนว่าเราจะเรียนอะไร สามารถบอกได้เลยว่าค่ะในในสัญญาณบ้านเราอ่ะ ก็หนึ่งชั่วโมงอ่ะเราไม่ได้หนึ่งชั่วโมงเต็มหรอกค่ะมันจะต้องมีคนใดคนหนึ่งมีปัญหา เราก็จะต้องเสียเวลาตรงนั้นไป
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ